สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องArmchar Official ครับ เมื่อกี้ผมเห็นงูครับ ตัวใหญ่มากมันวิ่งเข้าไปหาเป็ดเป็ดยืนดูอยู่ เฮ้ยไปไหนนะ เลื่อยไปแล้ว นั่นนะพวกเป็ดนั้นมันเดินตามอยู่ มันเดินตามอยู่ งูอะไรผมก็ไม่รู้ หมายความว่ากู ขนลุกแล้ว ไอ้ที่มันจะตายไหมวะไม้ตรงนี้ ไม่ไปนู่นแล้ว โอ้โหเหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้แม่เย็ด ไอ้แม่เย็ด โอ้ยเหี้ยกูสั่นหมดเลย ไอ้เหี้ยกูจะปิดกรงก่อนไอ้เหี้ยเกือบไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยมีคนเดียวด้วยกู ไอ้เหี้ยติดแล้ว นี่ครับมันติดกรงมันติดมือแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย กูก็โอ๊ย มาจากไหนเนี่ยโอ้ โห นี่ ตาไม่ฝาดกูบอกแล้ว จะออกมาได้ไหม ไอ้เหี้ยมาแล้วมาดูตรงนี้แล้วเหี้ยไอ้เหี้ยมาดูกูไอ้สัตว์กูตกใจหมดโอ้โห ดูสิ กี่เม็ดนะวะเพื่อนๆโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยกูขนลุก โอ้ย
ผมจะออกไปแล้วนะพี่อาร์มระวังกูจะกัดมึงนะไออาร์ม
เฮ้ยไอ้เหี้ยออกมาได้ ไอ้สัตว์มีรูไอ้เหี้ย
เกือบตายเพื่อนๆเนอะผมเสียวจัง อย่าลืมเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Armchar Official ด้วยนะครับ
โอ้โห เพื่อนๆครับ ดูไง เมื่อกี้ โอ้โหผม น่าจะงูเห่า น่าจะงูเห่าตรงไหนโอ้โห โอ้ โอ้ ผมดักแล้วเมื่อกี้คนเดียวเลยถือไม้โอ้โหสั่นด้วยตัวใหญ่มากเลยโอ้โหผมไม่เคยเจอที่ตัวใหญ่แบบนี้เหมือนงูเจ้าที่เลย งูน่าจะผมเห็นแม่เบี้ยบนหัวแล้วแต่ว่าโอ้โห ผมโอ้โห ผมโอ้ตายเหมือนกันเมื่อกี้ใกล้เกินผมก็ต้องหาไม้ยาวๆโอ้โหพอจังหวะนั้นถึงกว่าจะหาได้โอ้โห บักหำน้อย ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ดูเหงื่อโอ้โห
อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอาร์มชา
subscribe ให้ช่อง Armchar Official ด้วยครับ กดเสร็จแล้วไปลุ้นหน้าเฟซชื่อเฟซว่าน้องอาร์มได้เลยครับลุ้นรับเสื้อฟรีสวยๆครับ
Official ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย